หืม ถูกใจเลยว่ะ คำแรกนี่คือถูกใจแหละ สวัสดีครับตาตี่กินโชว์นะครับ วันนี้เอาจริงๆไม่รู้จะกินอะไรด้วยแหละไม่รู้จะเอาเมนูอะไรอย่างเดียวมากินนะครับเพราะว่า มัน กินอย่างเดียวมันไม่ค่อยอร่อยมันไม่ค่อยอยากนะครับผมก็เลยนี่เลยตัดปัญหา เขียดหน่อยนึง หน่อไม้นะครับน้ำพริกหนุ่ม แกงหน่อไม้ดองนะครับ ข้าวสวยร้อนๆได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตรวมเมนูหน่อยแล้วกันนะอาจจะพูดไม่ค่อยถูกมีแคบหมูด้วยหน่อยนึงนะครับ อะไรเหลือในตู้กินเลยนะครับมา เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับจัดน้ำพริกก่อนเลยนานแล้วนะไม่ได้กินน้ำพริกเนี่ย แต่ผักมีอย่างเดียวมีหน่อไม้อย่างเดียว หืม ถูกใจเลยว่ะ คำแรกนี่คือถูกใจเลย ฟังเสียง อือหือ ฟันอยู่ครบเปล่าไม่รู้เนี่ย ช่วงโควิดนะครับมันก็เลยต้องแบบนี้แหละหากินเป็นตะลงตลาดก็ไม่ค่อยได้นะครับ ก็ได้แค่ตลาดค่ายนี่แหละนะครับ ไม่อยากเสี่ยง ใครอยู่พื้นที่เสี่ยงตอนนี้ก็ระวังตัวระวังอันนี้ด้วยนะครับ เป็นห่วง เดี๋ยวไม่มีคนดูคลิปผมอ่ะ กินน้ำพริกเข้าไปสองคำเหงื่อแตกเลยว่ะ แคบหมูพี่เบนซ์นะครับที่เหลือนะครับ กรอบนะครับกรอบมาก ฝนตกนะครับ เขียดเยอะ อื้อหือ นี่ยังไม่หมดเลยนะ แช่ตู้เย็นไว้ กลัวทอดเยอะกินไม่หมดเดี๋ยวมันจะเหนียวนะครับ เอาแค่นี้พอ อื้อหือ แคบหมูนี่คือ ไม่ได้กรอบนะ โคตรกรอบ อีกนิดเดียวนี่จะเข้าขั้นแข็งแล้วอ่ะ อืม อ่า วันนี้จัดข้าวมาเยอะนะครับ ตอนแสงยังวะ วันนี้ทอดเกล็ดอร่อยนะ เพราะว่าใส่เกลือเข้าไป ไอ้คลิปแรกนั้น ที่กินทอดเกล็ด จืดเลยอ่ะ อันนี้เออมีรสชาติหน่อย ปั๊บ อืม อื้อหือ เคี้ยวแคบหมูนี่ต้องเลือกนะเลือกฟันที่จะเคี้ยวด้วย ฟันผุๆนี่ไม่ได้เลย มีใครไม่กินหน่อไม้ไหม อร่อยนะครับอร่อยดี ผมเคยได้ยินใครพูดไม่รู้อะ ว่าหน่อไม้มันไม่ค่อยมีประโยชน์อ่า กินไปก็งั้นผมว่ามันต้องมีประโยชน์สักอย่างหนึ่งอะนะ ของอะ มันต้องมีประโยชน์แหละสักอย่างหนึ่งแค่เรายังไม่รู้นั่นเองอย่างน้อยมันก็ทำให้เราอิ่มใช่ไหมเออนี่แหละประโยชน์หนึ่งอย่างละ มันต้องมีประโยชน์สักอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่กินหน่อไม้นะ ผมว่ามันก็อร่อยดีนะ หน่อไม้ดองหน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผัดเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แกงหน่อไม้ดองเนี่ยอร่อยด้วย เผ็ดดีรสจัดดี มีความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองแล้ว ขออนุญาตวาง อืม โอ้ข้าวเยอะๆหมดแล้วดูนะ สุดยอด อร่อยมากครับ น้ำพริกหนุ่มนี่ต้องกินกับหน่อไม้นะ แล้วก็ แคบหมูเข้ากันสุดๆ เหงื่อแตกเลยนะ อืมเผ็ดไป เพราะ พริกออกฤทธิ์แล้ว ไม่ไหวละเดี๋ยวขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตาตี่กินโชว์สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ใครชอบให้กินหลายๆอย่างแบบนี้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมอาจจะจัดให้บ่อยๆเลยก็ได้ ไปละ